ไหนลองยืนนิ่งๆนะ ต่อยแล้วเพื่อนกระเด็นด้วยเหรอ โอ้ยกระเด็นอุ้ยเพิ่งรู้ โอ้โหโคตรเฟี้ยว
A jolt and then you'll die.
อยากขึ้น diamond น่ะทุกคนหนูอยากขึ้น diamond น่ะ ทุกคนครับหนูอยากขึ้น diamond นะเอาแบบหนูหน่อยดิ ฮัลโหลฮัลโหล หนูพี่หมิวเพื่อนพี่เต็มยังครับพี่ add เฉพาะ supporter ค่ะทุกคนพี่มีที่ว่างให้เสมอสำหรับ supporter สำหรับคนกด supporter ให้หมิวนะคะเดี๋ยวหมิว add เพื่อนในเกมแบบหน้า stream เลยโอ้โหเป็นไงหล่อเท่หล่อเท่อะไรอย่างนี้ แล้วก็กด sub 6 เดือนในเสื้อนะคะ ใครจะดีกดให้หมิวนะครับ หมิวอยากแบบว่าความฝันอันน้อยๆของหมิวแบบความฝันเล็กๆของเด็กหญิงหมิวก็คืออยากให้ supporter ถึง100 คนใครใจดีกด sub ให้หมิวหน่อยนะครับขาดอีกตั้ง80 คน เศร้าใจเศร้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกทุกคนคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกกด supporter ให้หมิวไม่เป็นไรนะคะแค่แบบว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วแบบอยู่กับหมิวจบ stream แบบคุยกับหมิวจบ stream แค่นี้ก็เหมือนการ support อยู่อีกทางนึงนะโอเคไหมโอเคไหมคะ เห็นพี่แต่ยิ้มไม่ทันเกินไปแล้ว พี่น่ารักเกินไปแล้วขอบคุณค่ะ sub กี่เดือนจะได้เสื้อ sub 6 เดือนค่ะนี่เสื้อ นี่ค่ะทุกคนสำหรับเสื้อ supporter เด้อนี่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  นี่ นี่ เพื่อนแมวอยู่ด้วยนะฮัลโหลฮัลโหล มีก็มี งั้น อุ้ยมันต่อยแล้วเพื่อนกระเด็นด้วยเหรอ ไหนลองยืนนิ่งๆนะ ต่อยแล้วเพื่อนกระเด็นด้วยเหรอ อุ้ยกระเด็นอุ้ย
マジ殴り。
เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอีกสักรอบแล้วกัน โคตรเท่อะเอาลง TikTok ดีกว่า แคปก่อน
Oh my god! Wow!
<laughs> เอาลง TikTok ดีกว่าเพิ่งรู้ อันนี้เพิ่งรู้จริงๆนะทุกคน
Nope.
อันหนึ่งอันหนึ่ง พี่อยู่โดนหลอกโดนใครหลอกคะใครหลอก ใครมันมังอ่านมาหลอกพี่ ใครมันมังอ่านมาหลอกพี่
ขมับแม่ง
อ้าวเขากระโดดเหรอ บ้าเอ้ย โอ้โห อ๋อเขากระโดด โอ้ มิวก็โง่เกิน เอาซะเนียนเลยนะ โอ้ เอาซะเนียนเลยนะมิวยิ่งโง่อยู่ก็หลอกหนูจังเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ เกิน เฮ้ยโคตรเนียนอ่ะโคตรเนียนอ่ะโอ้โห เห็นมิวโง่หน่อยหลอกไปเลยทีนี้ <laughs> โดนต้นจนไหวโคตรเนียนอ่ะโคตรเนียนอ่ะเนียนจริงเนียนจริงอันเนี้ยคือ เฮ้ยเนียนจริงเนียนจริง คือพี่แบบไม่ได้เอะใจอะไรเลยอ่ะคือมันเนียนมากอ่ะทุกคนหมดแล้วที่พี่เชื่อสนิทใจเกินหรือปะตอนนั้นที่มีท่าต่อยใช่ไหมแล้วมีคนหนึ่งกระเด้งออกไปอ่ะคือพี่ก็แบบเฮ้ยหรือว่ามันต่อยเพื่อนแล้วกระโดดเอ้ยชัดเลย เดี๋ยวจะไปหลอกคนใน TikTok ต่อ มันต้องมีคนโง่เหมือนมิวแหละสรุปมีมิวโง่อยู่คนเดียว <laughs> สรุปมีมิวโง่อยู่คนเดียวโอ้อะไรกันครับเนี่ย นั่นมันตัวเก่งตัวเก่งอีหลีลุงเพจตัวเก่งอีหลี แบบเมื่อกี้คือมิวเสียสนิทใจเลยอะทุกคนคือแบบตัวแบบมิวเสียสนิทใจแบบว่ามีเอใจอย่างเลยอะ เดี๋ยวมิวสิไปตัวคนใน TikTok ต่อ เนี่ยเดี๋ยวจบ stream พวกมิวจะไปหลอกคนใน TikTok
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.